ถุงมือทาครีมลองให้ดูเลยจ้า ใส่ครีมไม่ต้องเยอะนะจ๊ะ เพราะเขาช่วยเกลี่ยได้ดีขึ้นถูเลยจ้า รู้สึกดีอะนุ่มนิ่มไม่เหนียวมือไม่เลอะแถมไม่ติดเล็บอีกต่างหากใช้งานสะดวกแบบนี้ในราคาเริ่มต้นหนึ่งข้าง100กว่าบาทเองป้าด้วยกันเป็นถุงมือทาครีมที่ทำมาจากผ้ามีขนแบบนิ่มใช้ลูบไล้ทาได้ทุกส่วนในร่างกายเลยจ้า ปกติพี่จะใช้มือทานะจ๊ะนี่สังเกตตรงนี้มือพี่ด้านจ้า เวลาลูบไล้ก็จะรู้สึกสากหน่อยใช้ตัวนี้โอ้รู้สึกดีขึ้นเยอะเลยจ้า ใช้งานก็ง่ายๆประหยัดครีมขึ้นเยอะเลยจ้า เขาจะช่วยเกลี่ยครีมได้ดีกว่าเดิมนะจ๊ะ เนียนขึ้นทาเสร็จไวแถมประหยัดเวลาอีกต่างหากใส่ได้ทุกขนาดข้อมือนะจ๊ะ เพราะตรงนี้เขาเป็นยางยืดส่วนใช้เสร็จไม่ควรตากแดดแนะนำให้ซักมือนะจ๊ะ อย่าซักเครื่องเพราะเดี๋ยวเขาจะพังไวจ้า เหมาะมากสำหรับใครที่เล็บยาวนะจ๊ะ เวลาทาครีมครีมติดซอกเล็บจ้า หรือจะทาไปแล้วไม่ระวังนะจ๊ะ เล็บขูดผิวหนังใช้ตัวนี้นี่หมดปัญหาแถมนุ่มอีกต่างหากเรียบร้อยแล้วจ้าถุงมือทาครีมนุ่มนิ่มเกลี่ยไวประหยัดเวลาแถมไม่เลอะมือต่างหากใช้ครีมน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยจ้า สะดวกขึ้นเยอะเลยตัวนี้ในงบเริ่มต้นหนึ่งข้าง100กว่าบาทเท่านั้นเองใครอยากได้จ้ะกดได้เลย